สวัสดีครับ อยู่ผมGOTTECH Audio ครับ วันนี้พามาดูรถแห่สุรพลซาวด์อย่างไรนะครับ ฮะ มันวะ นี่ครับ รถตู้เขาจอดอยู่นี่ครับ รถแห่อยู่นี่ครับ เขาเพิ่งมานะครับ เพิ่งมาจากงานเช้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นตอนไหนครับ เขาเพิ่งมาครับ เขาทันได้ทำอะไรเสร็จนะครับ เดี๋ยวถ้าเขา check sound แล้วผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ไปครับ รถแห่กำลัง check sound นะครับ ตอนนี้ check sound อยู่ที่เดิมนะครับ เราพาเดินไปดูนะครับ
น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือขวาง
ตอนนี้อยู่ระยะ
เจ้าเลยอ้าย
เราเดินไปดูด้านหลังนะครับ ไปดูด้านหลังนะครับ ครับ ตอนนี้รถแห่ก็พร้อมแล้วนะครับ นาคกำลังจะออกมานะครับ รอรถแห่ขึ้นนะครับ ตอนนี้นาคก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ รอรถแห่ขึ้นนะครับ
ครับ กราบสวัสดีไปยังทีมงานเจ้าภาพ สวัสดีไปยังแขกผู้เกียรติทุกท่านครับผม เป็นเสียงจากพวกเราทีมงานรถแห่สุรพลซาวด์ชัยภูมินะครับ เมื่อนี้เดินทางมามอบความม่วนความสนุกกับพี่กับน้อง ชาวบ้านหนองพอก ตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมินะครับ กับงานอุปสมบทของพ่อนาคธนวัฒน์ ทรัพย์ประเสริฐ หรือนาคฟุกครับ วันนี้ขอบพระคุณไปยังศรัทธาจ้างทางเจ้าภาพนำเด้อนะครับผม คุณพ่อจำลอง แม่สายทอง ทรัพย์ประเสริฐ แม่เสวียน ทรัพย์ประเสริฐ พ่อจันทร์ แม่ประกาย บัวบุตร พร้อมกับพี่น้องทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้มอบความสนุกกับพี่กับน้องนะครับ เต็มรูปแบบแน่นอนกับทีมงานรถแห่สุรพลซาวด์ชัยภูมิครับ
ขอเสียงคนฟังม่วนหน่อยครับผม พอแล้วนะฮะ โอ้ เหรียญพ่อทองคำ หลังน้ำเชียงเจ้า ล้อมรอบ โดยพ่อสามารถ ว่าขายพืชผล ประชาชนภ คี บ้านมีน้ำตก มรดกช่องแก้ว มาเที่ยวแล้วไม่ผิดหวัง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหน้านะครับ
โอ้โห อาหอดจอดเลยตกตรงที่กระดอก ตอนรับสู่บรรยากาศความสุข3 ชั่วโมงเต็มกับสุขพระบาสาวไทยยกจ้า ผู้สาวน้องพ่อผู้สาวน้องพ่อขอเสียงนะจ้า รายงานตัวกับพี่กับน้องครับพี่น้องบ้านน้องพ่อครับพี่น้องคนน้องสาวอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ สนุกกับพวกเรารูปแบบของคอนเสิร์ตเรื่องนี้จ้า ทีมงานผู้สาวเสียแดงผู้สาวเสีย
เรียนเชิญเรียกพี่น้องที่อยู่ภายในบ้านในเมืองค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพมาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ๋ย
ผู้ใดมาเมืองแก่งก่อสองเศร้าเศร้าเจ้าจะเป่าอ่ะ เสียงพินเสียงแคนสุรพลสร้างดังเติบเติบ มันอีเสาอีแรงในจังไหนล่ะผู้ฟังเอ๋ยผู้ฟังเอ๋ย ยกแรงแห่งอันที่พี่น้องบายอ่อย่อผู้ ฝากต่อไปเสียงพี่เสียงแอน มรดกอีสานบ้านเราร่วมกันอนุรักษ์ไว้สาก่อนนะผู้สาวนะ โยโย่ผู้สาวโย
นี่ก็อยู่ระยะ 200 เมตรนะครับ รถแห่อยู่ระยะ 200 เมตรครับ ออกจากบ้านเจ้าภาพออกมา ได้ประมาณ 100 เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ระยะ 200 เมตรครับดูครับ
เย้ ขอบคุณสาวสวยเจ้าภาพมาดำกะเด้อ ขอบคุณค่ะ
ส่งความสุขในช่วงแรกครับ กับศิลปินหนุ่มประจำทีมงานสปาร์คน้อยกอยใจครับ สวัสดีครับ สวัสดีแหมน้องพี่มากันพร้อมหน้า คุณย่ามากับหลานๆนั้นตรงนั้นและคุณยายคุณตา วันนี้ดีใจหนาๆลุงป้าน้าอามากันครบเลย สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่า ไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่า
ระยะหน้าตู้นะครับตอนนี้
มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือตีว่าอยากจนคนบ่ มี อายสิหาเงินทองมาขอแต่งหาน้องเพียงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจึงรอวันนั้น วันวิวาห์ รอก่อนเด้อน้องแหล่รออายก่อนเด้อ
พาวเวอร์นะครับไปดู power
ให้แดดเศร้าก่อนจะมาสิไปหา
power สองทางด้วยนะ power ต่อทางนะครับ ไม่หันหน้าออกมาครับหันหลังออกมาระบายอากาศนะครับ เบิ้งเขาเบิ้งยั่วเนี่ยได้นะ ประเทศไทยเนี่ย บอกเขาเบิ้งเขาทาง power ต่อช้างนะครับ แต่ว่าเป็นระบบเสียงเอกซาวนะครับ
สาวเลยโอ้สาวแหล่บ้านนาตาว่าได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานพาป่า สาวดี
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามชอบกดแชร์กดด้วยนะครับไปครับ
โอ้สาวแหล่บ้านนา จะสวยเด่นดัง